ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม ครับเบื้องต้นก็ ขอส่ง กำลังใจนะครับแล้วก็แรงใจนะครับไปช่วยกับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ประสบในส่วนอุทกภัยนะครับทั้งภาคเหนือแล้วก็ ภาคอีสานหน้าตอนนี้นะครับมวลน้ำก็กำลังไปเป็นกำลังใจให้ นะครับผม ครับวันนี้ก็สำหรับ สินค้าหน้าร้านครับที่พอขายได้นะครับวันนี้ก็มาเบสเช่นกันนะครับ กันนี่ก็คูโบต้า L5018 SP นะครับกันนี่ปี64เนาะครับเนาะ ครับกันนี่สีเดิมทั้งกันนะครับผมสีเดิมทั้งกันยางดี4เส้นนะครับยาง 80% บวกนะครับ L5018 SP นะครับปี64นะครับชั่วโมงใช้งาน 1,000 ชั่วโมงนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างให้เรียบร้อยหมดนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับราคา 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับมีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มีใบด้านหน้าแล้วก็ผานพลวนช้างนะครับเป็นผานพลวน6นะครับผมตาจ้างนะครับ ส่วน L5018DT นะครับ L5018DT นะครับตีล้านมีอยู่3กันนะครับผม3กันมีปี59 60แล้วก็62นะครับ ราคาเปิดไว้เต่ากันนะครับ 429,000 บาทนะครับมีอุปกรณ์2ชิ้นใบดันแล้วก็ผานพรวน6นะครับส่วนกันนี่นะครับ50 DT ปี62นะครับ62ชั่วโมงใช้งานมา1,800เอ้ย2,200 ชั่วโมงนะครับยางหน้าหลังประมาณ 65% บวกนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างฮื้อนะครับก็นี่ก็ งามเดิมอยู่นะครับแต่มีเก็บสีเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็นี่ ก็429,000 บาทครับ 429,000 บาทนะครับเครื่องเกียร์เดิมนะครับนี่ครับมากก็ยังอยู่ครบนะครับ 429,000 บาทนะครับรถปี62นะครับผม ครับส่วนการถัดไปนะครับก็นี่50 DT เช่นกันนะครับก็นี่เป็น ปี60นะครับปี60นะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ ยางหน้ากับประมาณ 75% บวกยางหลังใหม่1คู่นะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับก็นี่กระสีสันสวยงามอยู่ครับมีเก็บสีมาเล็กน้อยนะครับผมโดยรวมก็ยังโอเคอยู่ครับรถ 1,800 ชั่วโมงนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอะไรให้นะครับท้ายแห้งดีอยู่นะครับครับ กันนี่ก็เปิดราคา 429,000 บาทเช่นกันนะครับ 429,000 บาทเช่นกันนะครับ รถมาก เครื่องมากอย่างก็ครบหมดนะครับเช็คความใช้งานให้ 429,000 บาทนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็ผ่านพรวนตาช้างนะครับ ส่วนกันถัดไปนะครับ LC018 นะครับเป็นนี่เป็นตัว DT นะครับเนาะกันนี่ปี63นะครับได้ยังไม่ซีเส้นสีเดิมทั้งคันนะครับรถใจงานไป ประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ชั่วโมงเนี่ย ครับ เช็คความใช้งานหื้อนะครับ เปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างหื้อนะครับ มาครบหมดนะครับ เช็คความใช้งานให้ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาทนะครับ ท้ายกะแฮงดีอยู่สีเดิมนะครับ 369,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับผม มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน 5 ตาช้างนะครับ DH225 E Pro นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ จัดโปรอยู่ 299,000 บาทนะครับ L3608 SP ปี 57 นะครับ 1,600 ชั่วโมงนะ สีเดิมทั้งคันนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับผม 299,000 บาทนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ธ.ก.ส. เร็วๆ หน่อยเด้อครับเด้อ มันจะหิม 2 เดือนละ อย่างจ้าแต่ว่าเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าภายในสิ้นเดือนนี้ นี่ผมจะปล่อยละ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับผม ส่วนคันถัดไปนะครับ L5018 กันนะ ก็นี่เป็นตัว DT นะครับ โฉมปี 59 นะครับ ปรับฐานล้อได้ ได้ยางหน้าใหม่กู้นะครับ ยางหลังก็ประมาณ 65% บวกนะครับ ก็นี่เครื่องเกียร์ดีอยู่ ครับ ก็นี่ก็ประมาณ 1,700 1,800 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็นี่เปิดราคาเต้ากันทั้งสามคันนะครับ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทเท่านั้น อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนตาช้างนะครับ ครับ วันนี้ก็อัปเดตหื้อรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณป้อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามกันมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับ